อ่ะ กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภเบิดเปลือเด้อขะน้อยเด้อ อ้าว มื้อนี้กะเป็นโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายของปู่นาคมหาลาภพี่น้อง พี่น้องก็รอคอยกันมา ผู้ลางคนก็สิเห็นตัวเลขตัวเบอร์ของปู่นาคไปเบิดแล้วล่ะพี่น้อง ว่ามันมีตัวใด ปู่นาคไปเอาอยู่ไสแน่ ก็สิเอามาลงให้พี่น้องป้องปายเฮาได้เห็นกันเบิดสุดตนสุดโตเนาะพี่น้องเนาะ เอาเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อ หนึ่งกำลังแรงเชียร์แรงใจ ให้ทางช่องน้อยๆของปู่นาคมหาลาภพี่น้อง อันใดกวนกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ สุดท้ายแล้วก็กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพื่อที่พี่น้องสิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆ ตัวเลขเด็ดๆจากทางช่องปู่นาคมหาลาภพี่น้อง อันนี้คือวัดโพชันสมฤดีพี่น้อง วัดโพชันสมฤดี เมื่อนั้นปู่นาควันที่ 9 เนาะที่ผ่านมา ปู่นาคได้มีโอกาสไปทำพิธีบวงสรวง ซึ่งวัดวาอารามของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็สวยหรูงามตาพี่น้อง อันนี้คือหลวงพ่อทันใจที่อยู่ในโดมเด้อพี่น้องเด้อ จักปู่นาคสิว่าจังไดดีเนาะ กับปู่ใหญ่สมฤดี ปู่ใหญ่สมปรารถนานั่นละครับ ที่ปู่นาคพาพี่พาน้องพาป้าพาลุงไปทำพิธีบวงสรวง ซึ่งพี่น้องป้องปายก็สิเห็นก็สิฮู้กันเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือวัดป่าโพชันสมฤดี ตำบลนางาม อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ที่ผ่านมาเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนก็ได้เห็นตัวเลขตัวเบอร์ไปแล้วก็ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาอยู่ ปู่นาคก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ มื้อนั้นก็บ่แม่นน้อยครับ มื้อนั้นนี่คือพิธีประลำบวงสรวงเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ตลอดถึงทั้งช่องเจตูพารวย อาจจะได้ติดต่อปู่นาคไปทำพิธีบวงสรวงให้ที่วัดป่าโพชันสมฤดีเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนั้นเฮาก็มาลุ้นหางประทัดไปนำกันก็ได้แก่เลข 472 แล้วก็ 68 เด้อพี่น้องเด้อ 472 แล้วก็ 68 พี่น้องป้องปายก็ใช้พิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนำ สิ่งใดๆทั้งสิ้นก็คือปู่นาคบ่สนับสนุนให้พี่น้องเฮาเล่นการพนันเด้อพี่น้องเด้อ ครับ วัดที่สองมาปู่นาคไปทำพิธีที่อีพ่อเฮาปู่กุดแห่ครับ บ่มีโอกาสได้ไปหาอีพ่ออะไรจนเพิ่นได้มานำเอา ปู่นาคก็ไปทำพิธีเนาะพี่น้องเนาะ ไปทำพิธีขอโชคขอลาภจากทางอีปู่กุดแห่เฮา ซึ่งมื้อนั้นปู่นาคก็เข้าไปทำพิธีในวัดก็ได้จักจั่นเลไลมาหลายพี่น้อง อันนี้คือหอปู่ชีปะขาวเด้อพี่น้องเด้อ หอปู่ชีปะขาว เข้าไปมื้อนั้นก็ โอ้ย ก็มีลูกมีเต้าผู้เข้าไปลัดทุ่งลัดทางก็หลายคนเนาะพี่น้องเนาะ วัดเคยฮุ่งเฮืองเหลืองเหลื่อม เมื่อปู่นาคก็มานั่งทำพิธีอยู่หม่องนี้ล่ะพี่น้อง มาขอนำอยู่หอปู่พญานาคเฮานี่ละ มาขออยู่นำหอปู่พญานาคเฮา วันนั้นก็ไป ที่จริงแล้วอยากจะได้สองตัวล่างอีก แต่ว่าเพิ่นบ่ให้พี่น้อง เพิ่นบ่ให้ เพิ่นให้แค่สามตัว เฮาก็ไปพิจารณาไปสลับสับวางกันเอา มักกะจัดเด้อพี่น้องเด้อ คันมันขัดใจก็ผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละไปขออยู่จอมปลวก จอมปลวกมหัศจรรย์นี่แหละพี่น้อง ไปนั่งขออยู่นี่แหละ นำอีพ่อเพิ่นอยู่นี่แหละ ซึ่งเพิ่นก็เขียนให้สามตัวตรงๆ สามตัวเน้นๆ นะพี่น้องเนาะ สามตัวตรงๆ สามตัวเน้นๆ ได้แก่ 419 พี่น้อง ได้แก่ 419 เด้อพี่น้องเด้อ 419 ปู่นาคว่าสิขอสองตัวล่างอีก เพิ่นบ่ให้พี่น้อง เพิ่นบ่เขียน เพิ่นบ่ว่าอิหยังเลย เพิ่นมิดไปเลยเนาะพี่น้อง ก็แสดงว่าเพิ่นให้แค่ 419 เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้องก็พยายามไปพิจารณา พิจารณาซอบเอา ปู่นาคก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง ปู่นาคก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ได้หลายเติบอยู่ ซุมนี้ก็ได้ อันนี้ก็ให้พี่น้องให้ป้าให้ลุงเฮาไปพิจารณาเบิ่งเอาว่า เลขปู่นาคไปขอมาจากวัด เลขหางประทัดวัดโพชันสมฤดี กับเลขของอีพ่อเฮาอยู่วัดกุดแห่เนี่ย มันคล้ายๆ กันบ่ มันเป็นจั่งใดกันบ่ พี่น้องไปพิจารณาเอา แล้วปู่นาคสิเอาลงอยู่ช่วงกระดานสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องป้องปายเห็น บัดนี้มื้อสุดท้ายพี่น้อง เมื่อวานนี้ปู่นาคมาเฮ็ดเลขหอแม่ตะเคียนนะพี่น้องเด้อ หอแม่ตะเคียนกับหอน้องกุมารเนาะพี่น้องเนาะ ปู่นาคก็มาทำพิธี ก็ถ่ายทอดสดให้พี่น้องป้องปายเอาลงฮอดคลิปอีกคลิปหนึ่งพุ้นละ ให้พี่น้องป้องปายผู้เพิ่นบ่ได้เห็นบ่ได้ฮู้นำ ผู้ลางคนก็บ่อยากเบิ่งคลิปยาว บ่อยากเบิ่งการไลฟ์สดยาว ก็ไม่อาจตัดคลิปสั้นๆ ให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเขาได้เห็นนำกัน ว่าปู่นาคทำพิธีจุดธูปนะ ธูปก็ธูปมาใหม่ๆ พี่น้อง แล้วก็อธิษฐาน ได้เลขมาตัวใดพี่น้องก็สิเห็นสิฮู้นำกันหมดแล้ว ผู้ใดบ่ทันเห็นบ่ทันฮู้ก็มาเบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะ โค้งสุดท้ายของปู่นาคมหาลาภอยู่ในลานธรรม ปู่นาคเอารวมมาให้เบิ่งเบิด เพราะว่าปู่นาคไปสองหม่องสามหม่องมีส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่คือไอดีไลน์ของปู่นาคเด้อ เบอร์ส่วนโทรศัพท์ส่วนตัวพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องฝากป้าฝากลุงเข้าไว้แน่กำกันเนาะพี่น้องเนาะ เกิดมหัศจรรย์อยู่หลายอย่างเนาะพี่น้อง ตัวเลขมันก็ใกล้เคียงกันล่ะครับพี่น้อง ตัวเลขก็ใกล้เคียงกัน เพียงแต่แค่ว่าเฮาสลับสับวางให้มันถืก ระหว่างวัดป่าโพชันสมฤดี แล้วก็ปู่กุดแห่เฮา แล้วก็หอแม่ตะเคียนพี่น้อง มีตัวเลขคล้ายคลึงกัน นี่คือตัวเลขที่ปู่นาคจุดธูปเด้อพี่น้องเด้อ ได้ 574 ได้ 574 พี่น้อง อ่านขึ้นก็ 475 พี่น้องก็ไปพิจารณาเอา มักกะจัด ขัดกะผ่าน คันบ่คักอีหลีก็ใช้พิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันนะพี่น้อง หรือว่าขี่จักรยานอ้อมลานธรรมคือปู่นาคว่านั่นล่ะ <laughs> ให้ไปเบิ่งกันไปแยงนำกันซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ มักกะจัดขัดกะผ่าน เพราะฉะนั้นแล้วฝากพี่ฝากน้อง ฝากป้าฝากลุงเฮาไว้ เอาไปพิจารณาเนาะพี่น้องเนาะ อันปู่นาคลอตเตอรี่ของปู่นาคดอกนี่ ปู่นาคสั่งนำน้องแพน สั่งนำน้องแพนมา มีเท่าใดเอาเบิด สั่งนำน้องแพนมา มีเท่าใดเอาเบิดพี่น้อง เพราะว่าตัวเลขมันใกล้เคียงกันหลายอันพี่น้อง ตัวเลขมันใกล้เคียงกันเนาะ เพราะฉะนั้นพี่น้องพิจารณาเด้อ ปู่นาคสนับสนุนให้ซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นพี่น้อง เรื่องอย่างอื่นพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา เพราะว่าเงินคำมันเป็นของหายากเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนสิได้ก็ฟากป่าบักเหย้าคือว่านั่นละ อันนี้ปู่นาคเอามารวมไว้เด้อพี่น้อง เลขข้างบนในเลขหอแม่ตะเคียนได้แก่ 574 เลขที่ตกลงมาเนี่ยคือ 419 นี่แก่ปู่วัดกุดแห่เฮา 427 ได้แก่วัดโพธิ์ชันสมบุรี เลขล่างสองตัวปู่นาคเฮ็ดมาให้พร้อม 68 27 19 74 น่ะ ก็พี่น้องไปแยกเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปพิจารณาพิจารณาซ่อมเอา เอา บัดนี้ก็พี่น้องป้องปายเห็นฮู้กันเบิดแล้ว ปู่นาคก็ขอให้พี่ให้น้องให้ป้าให้ลุงเฮาโชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวย ถืกหวยรวยเงินทอง บ่าย 3 โมงแลงฮอด 4 โมงแลง ขอให้พี่น้องเฮามาชโยชโยโห่หิ้วนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ปู่นาคก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ